สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์พาเข้าครัวทำเมนูง่ายๆเลยค่ะ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูก็ต้องมีหมูสับค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ใช้หมูสับ3ขีดค่ะ เป็นหมูสับแบบหยาบค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ มีข้าวคั่วพริกป่น แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เกลือ น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ส่วนของผักก็จะมีหอมแดงซอย แล้วก็นี่ค่ะ ใบสาระแหน่สาระแหน่ค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมค่ะ นำมาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็จัดเตรียมไว้ค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ไปลงครัวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ปลายช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหมูสับลงมารวนก่อนนะคะ น้ำไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าน้ำใส่เยอะเนี่ยจะเป็นการต้มแล้วนะคะ เราจะเอาแค่น้ำคลุกคลิกค่ะ พอลงหมูสับแล้วค่อยเปิดแก๊สนะคะ และอย่ารวนจนหมูสุกเกินไปนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าสุกเกินไปแล้วเนี่ย เนื้อมันจะแข็งกระด้างค่ะ ไม่น่ารับประทานค่ะ ทำการยียีบี้บี้เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้เนื้อหมูไม่จับก้อนค่ะ ทำแบบนี้หมูสับก็จะได้สุกพร้อมเพรียงกันค่ะ รวนไปสักพักน้ำเดือดหมูสับก็สุกพอดีเลยค่ะ เนื้อหมูสับก็จะหยุ่นหยุ่นเด้งดึงเด้งดึงนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ หลังจากปิดแก๊สแล้วค่อยใส่หอมซอยนะคะ การที่เราใส่หอมซอยในขณะที่หมูสับของเรายังร้อนอยู่นั้นน่ะ มันจะทำให้หอมซอยของเราเนี่ย รสชาติไม่ปี๊ดโดดจนเกินไป แต่ก็ไม่ถึงขั้นสุกจนหวานนิ่ม จะกรอบกำลังดีค่ะ ถึงเวลาเตรียมเครื่องปรุงกันแล้วค่ะ วิธีปรุงก็เอาตามสะดวกเลยนะคะ ใครจะปรุงกับหมูสับโดยตรงก็ได้ค่ะ แต่พี่กัญสะดวกแบบนี้พี่กัญก็จะปรุงเอาข้างนอกนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ น้ำตาลปลายช้อนชาค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปลายช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาลงพริกป่นค่ะ พริกป่นนี้ก็คือพี่กัญคั่วเองเลยนะคะ เอาพริกแห้งไปคั่วไฟอ่อนๆค่ะ ให้มันหอมๆเลยนะคะ แล้วก็มาตำค่ะ พอนำพริกป่นที่ทำเองมาปรุงอาหาร มันก็จะหอมเป็นพิเศษเลยค่ะ หอมด้วย เผ็ดด้วย โอ้ย มัวแต่โม้ ตอนนี้ก็เผ็ดเกินไปแล้วค่ะ พี่กัญก็เพิ่มน้ำปลา เพิ่มมะนาวอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ปรุงไปชิมไปจนเป็นที่พอใจค่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ มะนาวก็แพงแพงเนาะ ถ้าอยากทานเนี่ยไปซื้อข้างนอกก็อย่าบ่นเขาเลยนะคะ เพราะว่าต้นทุนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาสูงขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าจะทำทานกันทั้งครอบครัวนะคะ พี่กัญแนะนำว่าควรจะทำทานเองค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ จานนี้พี่กัญทานทั้งครอบครัวเลยนะคะ 4 ชีวิตค่ะ อิ่มแป้เลยค่ะ หลังจากปรุงหมูสับแล้วเนี่ย เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เครื่องเข้ากันดีเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงข้าวคั่วเลยค่ะ นี่คือข้าวคั่วที่พี่กัญญ์ทำเองนะคะ วันก่อนพี่กัญญ์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีคั่วข้าวคั่วไว้ค่ะ เดี๋ยวพี่กัญญ์จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ เราคั่วข้าวคั่วเองมันก็จะหอมแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้ลาบของเราก็เริ่มจะเย็นลงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนของผักสดลงไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ร้อนๆเนี่ย ผักสีจะไม่สวยนะคะ มันจะสุกค่ะ ทำการคลุกเคล้าสัก 2-3 ตลบนะคะ ลาบหมูสับของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ ก่อนจากพี่กัญญ์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญญ์ด้วยนะคะ พี่กัญญ์จะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญญ์นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ